ตามที่แจ้งไปนะครับ วันนี้ก็จะขึ้นบทที่7เลยนะครับ บทที่7เนี่ย <coughs> บทที่7เนี่ยจะเข้า ในส่วนที่เป็นกฎข้อที่2แล้วนะครับ คือเราเคยคุยกันว่ากฎข้อที่1เป็นเรื่องของสมดุลพลังงานใช่ไหม พลังงานมีแต่เปลี่ยนรูปหรือย้ายที่ใช่ไหมครับไม่มีแต่ว่าไม่หายไปไหน ส่วนกฎข้อที่2เนี่ย มันจะว่าด้วยเรื่องกระบวนการมีทิศทางที่แน่นอนนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เรารู้ว่าความร้อนต้องถ่ายเทจากที่ที่มีอุณหภูมิสูงกว่าไปยังที่ที่มีอุณหภูมิต่ำกว่าเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตัวอย่างที่เขายก มาอธิบายในหนังสือเนี่ยก็ เช่นเรานึกภาพว่าเรามีแก้วน้ำใช่ไหมแล้วก็ น้ำก็มีอุณหภูมิห้องเอามาวางไว้ในอุณหภูมิห้อง มันจะไม่ร้อนขึ้นเป็น100 องศาด้วยตัวมันเองแน่ๆนึกออกไหมครับ เวลาเราวิเคราะห์กฎข้อที่1เนี่ยถ้าเราอยากรู้ว่าเฮ้ยน้ำในแก้ว จะร้อนขึ้นจากอุณหภูมิห้องเป็น100 องศาเซลเซียสเนี่ยต้องใช้พลังงานเท่าไหร่เนี่ยกฎข้อที่1จะบอกคุณได้ ใช่ไหมว่าการทำให้น้ำในแก้วร้อนขึ้นจากอุณหภูมิห้องเป็น100 องศาเนี่ย ต้องใช้พลังงานความร้อนเท่าไหร่กฎข้อที่1บอกได้ แต่กฎข้อที่1จะบอกไม่ได้ว่าเฮ้ยความร้อนมันจะไหลความร้อนมันจะไหลจากอุณหภูมิห้อง จากอากาศที่มีอุณหภูมิห้องเนี่ยเข้ามาสู่แก้วน้ำที่มีอุณหภูมิห้องเนี่ยไม่ได้กฎข้อที่1มันจะบอกเรื่องทิศทางไม่ได้ ก็เลยต้องมีกฎข้อที่2มาประกบกันให้มันสมบูรณ์นะครับ มันถึงจะอธิบายปรากฏการณ์ธรรมชาติ ได้ครบ ทีนี้ก่อนที่จะรู้จักว่าเราจะวิเคราะห์ทิศทางของกระบวนการได้ยังไงเนี่ยมันก็จะต้องเริ่มไล่จากบทที่7ไปก่อนนะบทที่7มันว่าด้วยเรื่องนิยามของกฎข้อที่2และวัฏจักรคาโนนะครับ เนื้อหาในสไลด์เนี่ย มันดีอยู่แล้วนะครับวันนี้ผมก็จะแค่ short note มาเฉพาะประเด็นที่จะต้องเน้นน่ะซึ่งมันก็ไม่น้อยนะก็เดี๋ยวเริ่มกันเลยนะครับ อันนี้เราว่าไปแล้วนะว่ากฎข้อที่2เนี่ยมันว่าด้วยเรื่องกระบวนการมีทิศทางที่แน่นอนนะครับ แล้วก็สิ่งนี้จริงๆมันจะอาศัยคุณสมบัติตัวหนึ่งที่เรียกว่า entropy นะครับ แต่ว่า เรา จะยังรู้จัก entropy ไม่ได้ถ้าเรายังไม่รู้จักวัฏจักรคาโนนะครับ โอเคนะมันก็เลยจะต้องมีบทที่7มาไอ้นี่ก่อนนะครับมาคั่นก่อน ทีนี้ ผมวาดรูปมาให้ดูแบบนี้นะครับ การที่เราจะรู้จักกฎข้อที่2และวัฏจักรคาโนเนี่ยมันจะต้องรู้เนื้อหาไล่ตามลำดับประมาณนี้นะครับ เริ่มต้นเนี่ยเดี๋ยววันนี้ เราจะพูดถึงสิ่งที่เรียกว่า heat engine หรือว่าเครื่องยนต์ความร้อนก่อนนะครับคู่กับสิ่งที่เรียกว่า refrigerator หรือว่าเครื่องทำความเย็นนะครับ จาก Heat Engine เนี่ยเราก็จะเอาไป ทำความเข้าใจกฎข้อที่2ที่เขียนอยู่ในรูปข้อความของ Kelvin Planck นะครับหรือว่า Kelvin Planck Statement ส่วนเครื่องทำความเย็นเนี่ยเราก็จะใช้ ไปทำความเข้าใจกฎข้อที่2ที่เขียนในรูปของข้อความของ Clausius นะครับ พอเรารู้จัก Kelvin Planck Statement กับ Clausius Statement แล้วเนี่ย เราก็จะพักไว้ก่อน เสร็จปุ๊บเราจะไปทำความรู้จักกับอีก3อย่างนะครับคือสิ่งที่เรียกว่า thermal reservoir หรือว่าแหล่งความร้อนนะครับ เราจะต้องไปทำความรู้จักสิ่งที่เรียกว่ากระบวนการย้อนกลับได้นะครับ reversible process แล้ว เราจะต้องรู้จักปัจจัย4ตัวที่ทำให้กระบวนการมันย้อนกลับไม่ได้นะครับ พอเรารู้จัก ทุกสิ่งนี้แล้วเนี่ยมันถึงจะลากเข้าไปหาว่าแล้วจะไปทำความรู้จักกับวัฏจักรคาโนได้ยังไง โอเคนะเส้นทางมันจะเป็นแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราจะไปทีละตัวคือ heat engine เครื่องทำความเย็น แล้วเดี๋ยวก็ตามด้วย Kelvin Planck Statement กับ Clausius Statement แล้วก็จะมาที่ Thermal Reservoir นะครับ Reversible Process แล้วก็ปัจจัย4ตัวที่ทำให้กระบวนการมันย้อนกลับไม่ได้นะครับแล้วเดี๋ยวถึงจะไปที่คาโนนะครับ ก็เริ่มเลยนะ ใน ตัวแรก Heat Engine หรือว่าเครื่องยนต์ความร้อนเนี่ยหน้าที่ของมันนะครับหน้าที่ของมันนะคือเปลี่ยนความร้อนให้เป็นงาน โอเคไหมคุ้นๆไหม มันคืออะไรครับเนี่ยเปลี่ยนความร้อนให้เป็นงานเนี่ย มันคือวิชา thermo เลยถูกไหม จำได้ไหมครับที่เราคุยกันว่า thermodynamic มีความหมายว่าอะไรอะ thermo ตรงกับคำว่าอุณหะที่แปลว่าความร้อนใช่ไหม พลศาสตร์หมายถึงการเคลื่อนที่ใช่ไหมเรามาตีความว่าเป็นการทำงานใช่ไหม เพราะฉะนั้นวิชา thermodynamic มันคือวิชาที่ว่าด้วยเรื่องของการเอาความร้อนมาทำงานใช่ป่ะ ก็นี่ไง heat engine นี่ไง นะครับเอาความร้อนมาทำให้เกิดงาน เวลาเราเขียนรูป อธิบายง่ายๆเราก็จะเขียนเป็นกล่องสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ เนาะทำงานอยู่ระหว่างแหล่งความร้อนสองแหล่งนะครับ แหล่งความร้อนอุณหภูมิสูงกับแหล่งความร้อนอุณหภูมิต่ำโอเคนะ แล้วก็ เครื่องยนต์เนี่ยเราก็จะเอาความร้อนมาจากแหล่งความร้อนอุณหภูมิสูงใช่ไหมครับ คายความร้อนส่วนหนึ่งทิ้งไปให้แหล่งความร้อนอุณหภูมิต่ำแล้วก็ได้งานสุทธิออกมาเป็นบวก นะที่นิยาม เครื่องยนต์ความร้อนจะทำงานในลักษณะนี้นะครับ เป็นวัฏจักร ที่ทำงานอยู่ระหว่างแหล่งความร้อนสองแหล่งนะครับแหล่งความร้อนอุณหภูมิสูงอันหนึ่งต่ำอันหนึ่งนะครับ เครื่องยนต์ความร้อนจะรับความร้อนมาจากแหล่งความร้อนอุณหภูมิสูงนะครับแล้วก็คายความร้อนส่วนหนึ่งไปให้แหล่งความร้อนอุณหภูมิต่ำแล้วก็ผลิตงานออกมาเป็นบวกนะครับผลิตงานสุทธิออกมาเป็นบวกนะครับ ถ้าคุณไปไล่ดูในสไลด์นะมันก็จะมีนิยามอยู่3ข้อนะครับ นิยามว่าเมื่อไหร่ถึงจะเข้าข่ายสิ่งที่เรียกว่า heat engine นะครับ นิยาม3ข้อมีอะไรบ้าง เคยเปิดสไลด์ดูไหม นิยาม3ข้อมีอะไรบ้าง นะครับ1คือต้องทำงานเป็นวัฏจักร2คือต้องมีสารทำงานเป็นตัวถ่ายเทพลังงาน เป็นตัวเคลื่อนย้ายพลังงานนะครับ แล้ว3ก็คือ มันต้องรับความร้อนจากแหล่งความร้อนอุณหภูมิสูงแล้วก็คายความร้อนส่วนหนึ่งไปยังแหล่งความร้อนอุณหภูมิต่ำแล้วก็ให้งานสุทธิออกมาเป็นบวกนี่คือนิยาม3ข้อนะของ อะไรก็ตามที่จะเรียกมันว่าเป็นเครื่องยนต์ความร้อนนะครับ ทีนี้ ผมสลับไปดูในสไลด์นะครับ มันจะมีตัวอย่าง ของ สไลด์ที่ เรามีตัวอย่างของเครื่องยนต์ความร้อนที่อธิบายอยู่ในสไลด์นะครับ ก็ นิยามก็คือ1ต้องเป็นวัฏจักรใช่ไหม2คือต้องมีสารทำงานใช่ไหมมีตัวกลางในการถ่ายเทความร้อนและ3ก็คือเนี่ย งาน สุทธิจะต้องออกมาเป็นบวกซึ่งเกิดจากการถ่ายเทความร้อนจากที่ที่อุณหภูมิสูงกว่าไปยังที่ที่อุณหภูมิต่ำกว่านะครับอันนี้คือนิยามของสิ่งที่จะเรียกว่าเป็นเครื่องยนต์ความร้อน แล้วมันก็จะมีรูปอธิบายอยู่ว่าแบบไหนถึงจะเรียกว่าเป็นเครื่องยนต์ความร้อนนะครับ ถ้าเอาแบบตรงไปตรงมาตามนิยามเลยเนี่ย ก็หน้าตาแบบนี้ครับสมมติมีกระบอกสูบลูกสูบ เนาะ แล้วก็ ตำแหน่งลูกสูบอยู่ที่ชั้นล่างสุดเนาะเราเข็นน้ำหนักมาวางใช่ไหมเราเข็นมวลน้ำหนักมาวางปุ๊บ จากนั้นเราให้ความร้อนครับ ให้ความร้อนนี่อาจจะเป็นจากการเผาไหม้เชื้อเพลิงเลยก็แล้วแต่นะครับก๊าซที่อยู่ในกระบอกสูบก็จะขยายตัวแล้วมันก็จะยกน้ำหนักขึ้นใช่ไหม เราก็เข็นน้ำหนักออกไปได้นี่เราก็เท่ากับว่าเราทำงานแล้วนะ ถูกไหมครับเรายกน้ำหนักจากที่ต่ำขึ้นไปไว้ที่สูงใช่ไหม โอเคไหมครับเนี่ยเรายกน้ำหนักจากที่ต่ำใช่ไหม ยกขึ้นมาไว้ที่สูงใช่ไหม อันนี้คือมันทำงานแล้วนะ โอเคไหมครับ เสร็จปุ๊บเราก็ จะให้มันเป็นวัฏจักรใช่ไหมคำว่าวัฏจักรคืออะไรนะ มันจะทำงานผ่านกี่กระบวนการก็แล้วแต่แต่มันต้องกลับมาอยู่ที่สภาวะเดิมใช่ไหมครับเมื่อตอนเริ่มต้น ตอนนี้เราให้ความร้อนกับแก๊สมันยกน้ำหนักลูกสูบขึ้นไปปุ๊บ มันยกลูกสูบขึ้นไปยกน้ำหนักขึ้นไปปุ๊บเรายกน้ำหนักไปไว้ที่สูงเรียบร้อยแล้ว เราจะเอามันกลับมาไว้ที่เดิมเนี่ยเราต้องทำไงครับ เราก็ต้องระบายความร้อนออกจากมันใช่ไหมมันถึงจะยุบตัวลงกลับมาอยู่ที่เดิมใช่ป่ะ อันนี้มันก็จะเข้านิยามเลยใช่ป่ะ3ข้อ ข้อแรกเป็นวัฏจักรไหม เป็นเพราะว่ามันผ่านกระบวนการเสร็จปุ๊บแล้วมันก็กลับมาที่เดิม นะ มีสารทำงานไหมมีก็คือแก๊สที่อยู่ในกระบอกสูบ มันรับความร้อนจากที่ที่ร้อนกว่าไปถ่ายเทใส่ที่ที่เย็นกว่าแล้วก็ให้งานออกมาเป็นบวกใช่ไหม ก็เนี่ยครับรับความร้อนมาจากแหล่งความร้อนที่อุณหภูมิสูงกว่า คายความร้อนทิ้งไปยังแหล่งความร้อนที่มีอุณหภูมิต่ำกว่า แล้วก็ให้งานสุทธิออกมาเป็นบวกคือการยกน้ำหนัก สามอย่างนี้มันก็เข้านิยามแล้วเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเห็นตรงหน้านี้เรียกว่าเป็นเครื่องยนต์ความร้อนได้ นะครับ อีกตัวอย่างหนึ่งก็เป็นตัวอย่างคลาสสิกนะก็จะเป็นวัฏจักรแรงกินนะครับเป็นวัฏจักรไอน้ำ ในนั้นมีอุปกรณ์4ตัวใช่ไหมมี boiler turbine คอนเดนเซอร์ปั๊มใช่ไหม วิธีทำงานก็ ปั๊มน้ำใช่ไหมครับที่ความดันต่ำอุณหภูมิต่ำใช่ป่ะ ขึ้นไปกลายเป็นปั๊มกลายเป็นน้ำที่ความดันสูงแต่อุณหภูมิยังต่ำอยู่นะครับ จากนั้นมันก็ไปรับความร้อนจากการเผาไหม้เชื้อเพลิงใช่ไหมครับมันก็ต้มน้ำให้ของเหลวเดือดกลายเป็นไอใช่ป่ะ พอมันมีกำลังมากเราก็ไปเข้ากังหันใช่ไหมตรงนี้จะกลายเป็นไอที่ความดันสูงอุณหภูมิสูงใช่ไหมครับ จากนั้นมันก็วิ่งไปผ่านกังหันปลดปล่อยพลังงาน ใส่ไปในใบพัดของกังหันใช่ไหมมันก็หมุน เราก็ได้งานออกมาใช่ป่ะถูกไหม ไอน้ำก็จะหมดพลังนะครับก็จะกลายเป็นความดันต่ำแต่ว่าอุณหภูมิ ยังสูงอยู่ นะ เราอยากจะเอามันกลับมาต้มใหม่เราก็ต้องระบายความร้อนทิ้งไปนะครับมันก็จะได้มีอุณหภูมิต่ำลง นะพร้อมที่จะถูกปั๊มไปต้มใหม่ ตรงนี้จริงๆตรงปั๊มนะครับตรงปั๊มเนี่ยจริงๆมันจะต้องมีงานเข้านะ ถูกไหมเพราะว่าปั๊มมันต้องมีมอเตอร์ขับใช่ป่ะก็ต้องมีงานเข้า ส่วน turbine ก็จะเป็นงานที่ออกใช่ป่ะแต่ว่า เห็นรูปไหมเขาเขียนเป็นว่าเหมือนเอาเพลามาต่อกันนะ เพื่อที่สื่อว่าสิ่งงานที่ออกจากตรงนี้เป็นงานสุทธิ เข้าใจไหมครับ เรามีงานที่ได้ออกมาจาก turbine เรามีงานที่เราต้องใส่ไปที่ปั๊มใช่ไหมแต่ถ้าเราเอาสองตัวนี้หักลบกันก็คือสื่อความหมายด้วยภาพว่าเราเอาเพลามาต่อกันนะ คือกำลังที่เราได้จากกังหันส่วนหนึ่งเราก็เอาไปขับปั๊มใช่ป่ะที่เหลือก็เป็นงานสุทธิที่เราได้ออกมาจากวัฏจักรใช่ป่ะ get ไหมครับเนี่ย get ป่ะ วาดรูปตรงนี้มันแค่สื่อนะในของจริงมันไม่ได้เอาเพลาไปต่อกันจริงๆหรอกนะแต่ว่ามันเป็นการอธิบายด้วยภาพว่าเฮ้ยงานที่เราใส่เข้าไปที่ปั๊มนะ กับงานที่ออกมาจาก turbine นะถ้าเราหักลบกัน มันจะได้งานสุทธิออกมาตรงนี้นะครับ โอเคไหม ถ้าเราตี control volume นะครับปึ๊บปิดไปเนี่ยมันก็จะกลายเป็นวัฏจักรใช่ไหม ถูกไหมเพราะว่ามันทำงานไปเรื่อยๆสภาวะคงที่เป็นระบบปิดก็เป็นระบบปิดที่เป็น steady state ก็เป็นวัฏจักร ถามว่ามันเข้าข่ายเป็น heat engine ไหมก็ไล่เอานิยามจับเลยครับ เป็นวัฏจักรไหมเป็นนะครับ มีสารทำงานไหมมีนะครับก็คือมีไอน้ำเป็นสื่อในการถ่ายเทพลังงาน รับความร้อนจากแหล่งความร้อนอุณหภูมิสูงคายความร้อนส่วนหนึ่งไปยังแหล่งที่อุณหภูมิต่ำกว่าแล้วให้งานสุทธิออกมาเป็นบวกหรือไม่ ซึ่งมันก็ใช่หมดเลยเพราะฉะนั้นก็เข้าข่ายเป็น heat engine นะครับ ทีนี้ตรงนี้เนี่ยงานสุทธิมันนอกจากจะเขียนว่าเป็นงาน turbine ลบด้วยงานปั๊มแล้วเนี่ยจริงๆจะเขียนว่าเป็น QH ลบ QL ก็ได้นะ ดูสมดุลพลังงาน ตามกฎข้อที่1ใช่ป่ะกฎข้อที่1บอกว่าอะไรนะครับ การถ่ายเทความร้อนรอบวัฏจักรรวมกันจะต้องเท่ากับงานที่เกิดขึ้นรอบวัฏจักรรวมกันใช่ป่ะถูกไหม งานก็เป็นงานสุทธิไปแล้วเพราะเราวาดรูปว่าต่อเพลากันไปแล้วก็ได้งานสุทธิออกมา ส่วนผลรวมของความร้อนรอบวัฏจักรก็คือเอา QH บวกกับ QL แต่พอดีว่า QL ทิศทางมันเป็นทางออกมันก็เลยเขียนเป็นลบ QL โอเคไหมครับหรือจะดูด้วยตาเปล่าก็ได้นะดูด้วยตาเปล่าก็ได้นะครับ พลังงานเข้ามีกี่ตัว วัฏจักรนี้พลังงานเข้ามีกี่ตัว มี QH ตัวเดียว พลังงานออกมีกี่ตัว มี QL กับ W net ใช่ป่ะมีงานสุทธิกับ QL ใช่ป่ะ ตามกฎข้อที่1ของวัฏจักรคือพลังงานเข้าเท่ากับพลังงานออกใช่ไหม ก็คือ QH เท่ากับ QL บวก W โอเคไหมเพราะฉะนั้นย้ายข้างกันนิดหน่อยก็เป็น W เท่ากับ QH ลบ QL ก็จบ โอเคไหมครับ อ่ะทีนี้ไปอีก สิ่งที่เราต้องเข้าใจสำหรับ Heat Engine อีกอันหนึ่งก็คือประสิทธิภาพเชิงความร้อนนะครับ ประสิทธิภาพเนี่ยมันหลักการเดียวกันหมดทุกเรื่องนะครับประสิทธิภาพเนี่ยนิยามเดียวกันหมดไม่ว่าจะเป็นประสิทธิภาพของสิ่งใดก็ตามนะ คือ output หารด้วย input นี่คือประสิทธิภาพนะครับ output หารด้วย input ทีนี้สำหรับเครื่องยนต์ความหรือแปลเป็นภาษาพูดก็คือ พลังงานที่เราอยากได้นะคือสิ่งที่เราอยากได้นะครับเทียบกับสิ่งที่เราต้องลงทุนใส่เข้าไปนะครับ สำหรับเครื่องยนต์ความร้อนสิ่งที่เราอยากได้คืออะไร เราอยากได้งานใช่ไหมเราอยากได้งานสุทธิออกมาใช่ไหมสิ่งที่เราต้องลงทุนคืออะไรครับ QH ที่เราต้องใส่เข้าไปซึ่งอาจจะหมายถึงเชื้อเพลิงอะไรเงี้ยที่เราต้องเผาไหม้ใช่ไหม เราสองสิ่งนี้เทียบกัน <coughs> อ่ะทีนี้ เราทำสมดุลพลังงานดูไปแล้วใช่ไหมว่า W net อะ งานสุทธิอะ มันเท่ากับ QH ลบ QL ใช่ป่ะเราก็เอา QH ลบ QL มาแทนได้ เสร็จปุ๊บเราก็จัดรูปนิดนึงนะครับก็ได้เป็น1ลบ QL ส่วน QH อันนี้คือประสิทธิภาพเชิงความร้อนนะครับ ของเครื่องยนต์ความร้อนเครื่อง11นะครับ รูปนี้ เราอาจจะสงสัยว่าทำไมจะต้องเขียนเป็นรูปเศษส่วน QL ส่วน QH ว่าอะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่า เดี๋ยวมันจะไปเฉลยตอนสุดท้ายนะตอนที่เราเรียนเรื่องอุณหภูมิสัมบูรณ์นะครับ แต่ว่าให้รู้ว่า แต่ว่าตรงนี้จริงๆ ถ้าถามผมว่าผมต้องจำไหมนะ ผมไม่ได้จำเลยนะอันเนี้ย ผมใช้วิธีเข้าใจว่าเครื่องยนต์ความร้อนคืออะไร วิธีบอกประสิทธิภาพคือ output ส่วน input เราอยากได้อะไรล่ะ เราอยากได้งานสุทธิ เราต้องลงทุนอะไรล่ะ เราต้องลงทุนความร้อนเข้า นึกออกไหมแล้วเดี๋ยวที่เหลือมันก็จะไล่ออกมาเอง โอเคนะครับ อันนี้คือเครื่องยนต์ความร้อนนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปต่อที่เครื่องทำความเย็นบ้างนะครับ